กลับมาที่ประเทศไทยนะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอล ทั้งวอลเลย์บอลในร่มรวมถึงวอลเลย์บอลชายหาดเลยนะคะ อย่างตอนนี้เองก็มีการแข่งขัน Pro Challenge ซึ่งเป็นรายการวอลเลย์บอลอาชีพในการที่จะคัดทีมขึ้นไปเล่นในศึกไทยลีกนั่นเองค่ะ การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพรายการ Pro Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก ตุลาคม ที่ยิม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมวันนี้เป็นวันที่สองของการแข่งขันนะคะ คู่แรกประเภททีมชาย สโมสร สตรองวิง เซนเซ วี ซี ที่อยู่ชุดดำ เจอกับสโมสร บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี ที่สวมชุดสีแดง เป็นการลงสนามที่สองของทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่ สตรองวิง เซนเซ ทำได้ดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้ายของแต่ละเซต ก็ชนะ บี วี เอ สมุทรสาครไปได้ สาม เซตรวด สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ทำให้สถานการณ์ของ สตรองวิง เซนเซ วี ซี เก็บชัยชนะ สอง นัดรวดแล้วนะคะ นัดแรกเนี่ยชนะบัณฑิตเอเชียเมืองพลไป แล้วก็นัดที่สามจะเจอกับนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี วันพรุ่งนี้ ด้าน บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี แพ้เป็นนัดที่สองต่อเนื่อง นัดที่สามก็จะเจอกับบัณฑิตเอเชียเมืองพลในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูผลงานของคู่ที่สองกันบ้างนะคะ ประเภททีมชาย ก็เป็นการเจอกันระหว่างสโมสรราชมงคลธัญบุรี วี ซี ที่สวมชุดสีน้ำเงิน เจอกับสโมสรบัณฑิตเอเชียเมืองพลชุดเหลืองนะคะ นี่เป็นการลงสนามนัดที่สามของทั้งคู่ที่ต่างก็เก็บชัยชนะกันมาแล้วคนละนัดนะคะ ปรากฏว่าเกมนี้ บัณฑิตเอเชียเมืองพลเนี่ยทำได้ดีกว่าตั้งแต่ออกสตาร์ทในแต่ละเซตก็ทำให้จบแมตช์ไม่ยากนะคะ เอาชนะราชมงคลธัญบุรีไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ค่ะ บัณฑิตเอเชียเมืองพลมี หก คะแนนนะคะ เท่ากับ สตรองวิง เซนเซ วี ซี แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดค่ะ ในนัดสุดท้ายบัณฑิตเอเชียเมืองพลจะเจอกับ บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนราชมงคลธัญบุรี วี ซี นัดสุดท้ายก็จะเจอกับนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี แข่งวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ วอลเลย์บอลลีกอาชีพ Pro Challenge สองพันยี่สิบหก หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเภททีมชายเนี่ยมี ห้า ทีมเข้าร่วมแข่งขันนะคะ ก็มีเซนเซ วี ซี บัณฑิตเอเชียเมืองพล นาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี ราชมงคลธัญบุรี วี ซี แล้วก็ แอมบิลีฟ ศรีสะเกษ วี ซี แข่งขันกันแบบพบกันหมด เพื่อหา สอง ทีมที่ดีที่สุดขึ้นไปเล่นในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบหก ต่อไปนั่นเองค่ะ และอย่างที่เกริ่นไปนะคะ นอกเหนือจากผลการแข่งขันวอลเลย์บอลในร่ม ที่ตอนนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆเลย ที่แข่งขันอยู่ที่จังหวัดนครปฐม อีกรายการหนึ่ง พาไปออกนอกสถานที่กันบ้าง นั่นก็คือวอลเลย์บอลชายหาดนั่นเองนะคะ ทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยพร้อมด้วยผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทีม ก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Volleyball World Beach Pro Tour Challenge ค่ะ ไปแข่งที่ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ รายชื่อนักตบชายหาดสาวไทยชุดนี้เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้งธาราวดี นาราพลพัฒน์ วรพีรัชยากร ก้องภพสุรุตาวดี แล้วก็มีธนรัฐาอุดมชวี รำไพพฤษนุ่มวงศ์ รวมทั้งผู้ฝึกสอนและก็เจ้าหน้าที่ทีมก็คือโค้ชเพชรราชพุทธซ้อนนั่นเอง รวมถึงสมชายพินิจวงศ์ นรสิงห์เพียรเสมอ ซึ่งทีมชาติไทยตั้งเป้าเก็บคะแนนสะสมระดับโลก เพื่อพัฒนาศักยภาพและเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันรายการสำคัญในระดับนานาชาติค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีหรือ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ออกเดินทางไปแข่งขันเหมือนกันนะคะ บินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปร่วมแข่งขันรายการ เอฟ ไอ วี บี ยู ยี่สิบเอ็ด Beach Volleyball World Championships ที่ประเทศเม็กซิโก แข่งขันระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมชาติไทยทีมหญิงนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสุจิภาฤทธิลาและสมิตาศรีมโรงนาม ผู้ฝึกสอนก็คือรุ่งเรืองฐานวิเศษ ส่วนทีมชายก็คือประภาวิน มัญยหงษ์และวิชยวิเศษการ ผู้ฝึกสอนก็คือโค้ชระวีวัฒน์น้อยเกิดค่ะ